เป็นทางเดียวที่มันเป็นความสุขทางใจเราช่วยอะไรท่านไม่ได้เราเป็นแค่มนุษย์ คนธรรมดาใช่ไหม ก็เลยได้แต่สวดมนต์ภาวนาขอให้ท่านหายให้ท่านสบายดีท่านมีความสุขบ้าง ก็แค่นั้นละทำได้แค่นั้น
การสวดภาวนาบทอิติปิโสเท่าพระชนมพรรษา 82 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นสิ่งเดียวที่เฉลิมพรแพรบุตรบอกว่าจะทำได้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ว โดยปีนี้นับเป็นครั้งแรกที่เฉลิมพรตั้งใจสวดมนต์ให้พระองค์ ประจวบเหมาะกับที่พระองค์เสด็จมาประทับที่โรงพยาบาลศิริราช
ป้าก็รักท่านคือมัน รักด้วยรักอ่ะ มันรักด้วย รักด้วยรักอ่ะ <laughs> ก็อย่างคนธรรมดาอย่างป้านี่ก็ทำได้แค่ เวลาท่านเสด็จมาก็มาเฝ้าท่านคอยรับคอยมารอรับเสด็จเห็นท่านก็ชื่นใจแล้วมีความสุขแล้ว แล้วก็เวลาท่านจะเสด็จกลับไปหัวหินเราก็มาส่งเสด็จท่าน
เฉลิมพรยังถือโอกาสนี้เข้าร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจัดขึ้นก่อนกลับมานั่งตั้งจิตภาวนาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแม้ว่าเฉลิมพรจะมีอาชีพเย็บผ้าขายพอเลี้ยงตัวคนเดียวแต่เฉลิมพรก็รับรู้ถึงพระราชกรณียกิจด้านศิลปาชีพที่ทำให้เธอรู้สึกใกล้ชิดพระองค์ในคราวเดียวกันแม้จะไม่ได้ถวายงาน
ป้าคงเข้าไปช่วยท่านไม่ได้หรอกไปช่วยพวกท่านมีคนเก่งๆทำทั้งนั้นอย่างเราที่มันคนธรรมดาแบบ แค่ทำเลี้ยงชีพไปวันๆอย่างของท่านนั่นฝีมือเลิศเลย เอาครูฝีมือเลิศไปสอนแล้วพวกที่เขาทำอยู่เขาก็ฝีมือเลิศเลย เราเป็นคนดีมีศีลห้าก็พอแล้ว เพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่านจะได้ทำอะไรถวายพระองค์ท่านได้
ความใกล้ชิดที่สะท้อนผ่านความรู้สึกของเฉลิมพรซึ่งไม่ต่างจากพสกนิกรชาวไทยจึงทำให้เห็นได้ว่าแม้ตัวเราจะอยู่ห่างจากพระองค์แต่พระองค์ยังสถิตในดวงใจของพสกนิกรชาวไทยไม่ห่างไกลอนุสรณ์ จิรทันตสินถ่ายภาพ ชาญวิทย์ ละพโต ข่าว5หน้า1รายงาน